สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวพฤหัสที่จะขยับย้าย 19 เมษายนตรงนี้ ซินแสหมิงถือว่าส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุล ไม่น้อยทีเดียว และผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีตุลหลายท่านก็รอฟังคลิปคำพยากรณ์ที่ดาวพฤหัสจะย้าย 19 เมษายนนี้อยู่เช่นกันใช่ไหม <laughs> นะครับ ดาวพฤหัสนั้นถือเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ให้ผลในแง่แห่งความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ดาวพฤหัสอีกเช่นกันที่ย้ายตำแหน่งตรงนี้ไปเป็นราชาโชค ย้ายไปได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็เล็งไปยังลัคนาราศีตุล ย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนิหรือเขาเรียกว่าเรือนคู่ครองหุ้นส่วน partner เมื่ออธิบายให้ฟังตรงนี้แล้วนะครับถึงนัยยะสำคัญของดาวพฤหัส ก็อดที่จะบอกไม่ได้ว่าการที่ขยับย้ายของดาวพฤหัสตรงนี้ชาวลัคนาราศีตุลน่าจะเป็นหนึ่งลัคนาราศีทีเดียวที่ได้รับอานิสงส์หรือพลังที่ดีของดาวพฤหัส แน่นอนที่สุดครับชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสจะได้ขยับกิจการ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ก่อตั้งบริษัทหรือได้ทำอะไรกับ partner หุ้นส่วนสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ขึ้นมา มีโอกาสที่จะมีเงินทองไหลมาเทมาใจในหลากหลายทิศทางแล้วก็มีโอกาสที่ความสำเร็จนั้นน่าจะมาจาก partner หรือหุ้นส่วนของคุณ คุณอาจจะเจอ partner หรือหุ้นส่วนหรือใครสักคนหนึ่งที่เคมีตรงกันนิสัยเข้ากันได้แล้วร่วมงานกันแล้วทำขึ้นมาแล้วมันเป็นกำไรอย่างเห็นได้ชัด มันเป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของดาวพฤหัสนี่แหละครับที่ทำให้คุณเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ใครที่คิดจะเปิดกิจการใหม่ๆมี partner มีหุ้นส่วนก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีพากันไปรวยพากันไปมีความสำเร็จแต่ก็ไอความสำเร็จตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันได้ง่ายๆนะครับก็ต้องลงมือลงแรงทำด้วยกันทั้งคู่แต่ดาวพฤหัสยังไงก็คือพฤหัสเป็นราชาโชคมันมีความสำเร็จต่างๆรออยู่และที่สำคัญคือมันไปเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีตุลยังไงเล่า นั่นแหละครับทั้งคุณนะครับและ งานหรือบุคคลที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องล้วนแล้วแต่นำพาซึ่งโอกาสและลู่ทางที่ดีเข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างไรก็ดีครับการเงินการทองจากนี้ไปนะครับชาวลัคนาราศีตุล จะขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาในช่วงนั้นผมดูจากองศาของดาวพฤหัสที่สัมพันธ์กับลัคนาของคุณและดาวอื่นๆแล้วจะทำให้คุณได้กำไรจากงานที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ไม่น้อยทีเดียว แต่ในช่วงเดือนเมษายนที่เพิ่งย้ายหมาดๆตรงนี้ไปถึงพฤษภามิถุนาช่วงนั้นพยายามระมัดระวังเรื่องของคำพูดสงบปากสงบคำนิดนึงอย่าพยายามไปสร้างข้อขัดแย้งข้อคัดง้างอะไรที่ทำให้คุณลำบากใจ ให้ตัวเองลำบากใจนะครับแล้วเดี๋ยวพอเข้ากรกฎาสิงหาช่วงนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ นะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณกันยาตุลาใครที่มีความรู้สึกที่ผ่านๆมามันล้าๆหรือมันหมดไฟมันโลแบตน่าจะได้ลุกขึ้นมาขยับทำอะไรบางอย่างแล้วก็มีโอกาสจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีซะด้วย นะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนี้นะครับดาวยังส่งผลดีแล้วดีข้ามปีไปถึงปี67แต่นั่นคือภาพรวมนะครับเดี๋ยวรายละเอียดปลีกย่อยคุณคงจะได้ฟังในดวงแต่ละเดือนต่อไป แต่ภาพรวมๆแล้วผมถือว่าเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีไม่น้อยสำหรับชาวลัคนาราศีตุล อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับก็คือว่าดาวพฤหัสที่ขยับย้ายตรงนี้มันไปอยู่ร่วมกับดาวราหู พฤหัสกับราหูนั้นเก่งยิ่งนักในเรื่องของการแก้ปัญหา งานใดๆที่เป็นการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นชาวลัคนาราศีตุลจะทำได้ดีเยี่ยมในปี 2566 ตรงนี้ นะครับแล้วดาวราหูเองที่มาเล็งลัคนาดาวลัคนาราศีตุลนั้นไปร่วมกับดาวพฤหัสคู่นี้มันเป็นคู่อัศจรรย์ครับเป็นคู่อัศจรรย์ฉะนั้นอะไรที่คุณได้มาหรือก้าวเข้าไปทำแล้วพอมองย้อนกลับไปแม่งไม่น่าเชื่อเฮ้ยว่าโอกาสหรือลู่ทางมันเข้ามาหาเราได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ส่วนเรื่องที่สำคัญที่สุดของชาวลัคนาราศีตุลนั้นก็ได้แก่เรื่องของความรักครับ ทำไมถึงสำคัญล่ะเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นไปอยู่ในเรือนคู่ครองความรักเขาเรียกในภาษาทางการว่าปัตตนิ หมายถึงความรักคู่ครองหุ้นส่วนจริงๆก็หมายถึงเรื่องความรักคู่ครองเป็นหลักนั่นแหละซึ่งดาวพฤหัสที่ย้ายมาเล็งลัคนาราศีตุลตรงนี้นำพาในสิ่งที่ดีมาให้ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องความรักก่อนหน้านี้ความรักของชาวลัคนาราศีตุลนั้นเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ความรักแม่งส้นตึกมาก ส้นตึกจริงๆนะครับผิดฝาผิดตัวอะไรที่มันดูเหมือนจะดีเสือกไม่ดีที่ผ่านมานะ แต่เนี่ยพฤหัสย้ายมาเล็งลัคนาแล้วน่าจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้กับคุณคนโสดน่าจะได้พบปะเจอกับคนที่ถูกใจ เจอกับคนที่เป็นที่พึ่งได้ด้วยไม่ใช่มารักกันหูดับตับไหมแต่มันเป็นที่พึ่งให้เราได้ด้วย เป็นที่พึ่งเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรหลายๆอย่างที่ดีให้กับตัวเรา นะครับมีโอกาสจะได้เจอกับคนที่มี คุณวุฒิวัยวุฒิหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมก็ได้เอาเป็นว่าเจอคนดีก็แล้วกันแหละไม่ได้ไปเจอคิดทูตกุดถังที่ไหนหรอก <laughs> นะครับได้เจอคนดี นะดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดาวพฤหัสที่มาเล็งลัคนาราศีตุลตรงนี้ผมคิดว่าชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดอยู่ นะครับพฤหัสย้ายมาตรงนี้อย่าให้เสียของแล้วกันน่าจะเปิดใจคบใครสักคนหนึ่งนะน่าจะเปิดใจคบใครสักคนหนึ่ง ที่เข้ามาแล้วผมถือว่านำพาสิ่งที่ดีมาให้กับ ชาวลัคนาราศีตุล ส่วนชาวลัคนาราศีตุลที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับผมอธิบายให้ฟังแบบนี้ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่ดีนะ มันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นถ้าคุณยังไม่เลิกกันซะก่อนในก่อนหน้านี้นะครับน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเป็นอะไรที่จะเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นหรือพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตข้างหน้ามากยิ่งขึ้น หรือใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลและช่วงที่ผ่านมามันมีปัญหาเรื่องความรักมาโดยตลอดเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีสลับกันอยู่ตลอดอย่างนี้นะครับให้ไปดูนะครับช่วงดาวพฤหัสย้ายน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งถ้าความรักมันหมดจริงๆก็ดีลีทกันไปก็เพื่อไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่าแต่อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสที่มาเล็งรักนั้นมันไม่ได้มาเปล่าๆแน่น่าจะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับชาวลัคนาราศีตุล เป็นแน่แท้ นะครับให้กับชาวลัคนาราศีตุลเป็นแน่แท้และสุดท้ายนี้นะครับดาวพฤหัสที่มาเล็งรักนะผมย้ำนะชาวตุลที่ยังโสดอยู่นะมีโอกาสจะพบรักพบคนที่ดีอย่างแน่นอนแต่มันไปอยู่กับราหูมีใครมาชอบคุณไปชอบใครใครไปชอบคุณอย่าไปเปิดเผยมากไม่ดี คนขี้เสือกมันเยอะบางครั้งมันอยากมารู้เรื่องของเรามากเกินไปคุณมีความสุขเขามีความสุขแค่นั้นโอเคแล้วนะแต่เอาเป็นว่าได้เจอคนที่ดีก็แล้วกันขอให้โชคดีครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ